นี่คือร้านอาหารจีนที่ไม่ใช่สไตล์แต้จิ๋วหรือว่าสไตล์ควางตุ้งแบบที่คุ้นเคยนะทุกคน แต่ที่นี่คืออาหารจีนสไตล์เบตงใช่ฮะเบตงภาคใต้จังหวัดยะลาของเราเนี่ยแหละ
ใช่
ชื่อร้านว่ากาญจน์เบตง อยู่ที่ซอยนวลจันทร์9เจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นคนจีนเบตงแท้ๆเลยวัตถุดิบของร้านเนี่ยก็
วัต
import มาจากเบตงแล้วก็เมืองจีนหลายเมนูเลยทุกคน พระเอกของร้านนี้เลยนั่นก็คือเมนูไก่เบตง ที่เขานำไก่มาจากเบตงจริงๆอะทุกคน เนื้อไก่จะนุ่ม แต่ข้างในยังฉ่ำกินแล้วรู้สึกลืมข้าวมันไก่ปากซอยไปเลยอะส่วนจานต่อมาเนี่ยก็คือหนอไหมไก่ชื่อเรียกโคตรยาก มันจะคล้ายบะจ่างอะทุกคนแต่เป็นข้าวเหนียวแล้วก็เอามาผัดกับน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วเครื่องเนี่ยก็จะมีทั้งกุนเชียงไก่แล้วก็เห็ดหอมมาแนวสดๆกันมั่งดีกว่ากับเมนูซุปเปอร์บะกุเตปกติเคยเจอแต่บะกุเตแบบสูตรยาจีน
เหนียว
ร้านนี้เอามาทำเป็นแบบแซ่บๆนอกจากหมูจะเปื่อยนุ่มแล้วพอได้รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆมาผสมผสานกับเครื่องยาจีนมันทำให้ลืมบะกุเตแบบธรรมดาไปเลยอะทุกคนและถ้าเราสั่งไก่เบตงมาเนี่ยก็ต้องกินคู่กับเมนูนี้
เนี่ย
นั่นก็คือผัดผักน้ำหรือเขาเรียกว่าผักเสี้ยนจีนนั่นเองกรุบกรอบมากๆผักนี้ส่งตรงมาจากเบตงสู่นวลจันทร์เช่นเคยเอาจริงร้านนี้มีเมนูที่น่าค้นหาอีกแยะเลยเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงครึ่งถ้าใครได้ไปลองก็เม้นบอกหน่อยนะว่าเมนูไหนอร่อย